บทที่แปด วันหนึ่งเป็นวันเข้าพรรษา ในอำเภอกับลูกสาวได้มาทำบุญที่วัด ในอำเภอผู้นี้ท่านเป็นคนใจบุญสุนทาน เพิ่งย้ายมาจากอำเภอทางภาคเหนือ ภรรยาของท่านเสียชีวิตตั้งแต่ลูกสาวอายุได้สามขวบ ความรักที่ท่านมีต่อภรรยา ประกอบกับความห่วงใยในบุตรสาวคนเดียว ทำให้ท่านไม่มีภรรยาใหม่ อุตส่าห์เลี้ยงดูบุตรน้อยแต่เพียงผู้เดียว กระทั่งลูกโตเป็นสาว สายทองลูกสาวในอำเภอนั้น มีเขาสวยมาตั้งแต่เด็ก ครั้นย่างเข้าสู่วัยที่กำลังสดชื่นเปล่งปลั่ง ความสวยงามของหล่อนก็เบ่งบานเต็มที่ เสียงกล่าวขานเรื่องความงามของหล่อน ขจรขจายไปทั่วทิศ ผู้ที่ได้ผ่านพบต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่าหล่อนช่างงามสมคำร่ำลือ สมภารหนุ่มถึงกับตะลึงงัน เมื่อในอำเภอพาลูกสาวเข้าไปประเคนภัตตาหาร กามเทพได้แผลงสอนรักมาปากกลางใจของท่านเข้าแล้ว ท่านงกเงินจนทำอะไรไม่ถูก มือที่ถือผ้ารับประเคนสั่นไหวด้วยความประหม่า ข้างฝ่ายสาวงามนามสายทองนั้นเล่าก็เกิดการประหม่าไม่แพ้กัน ด้วยสายตาคมกริบของสมภารหนุ่มที่จ้องมองมายังหล่อนนั้น ก่อให้เกิดความรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวสลับกัน เคยถูกเมียงมองด้วยสายตาเช่นนี้มาก่อนนับครั้งไม่ถ้วน หากก็ไม่เคยมีความรู้สึกเช่นนี้ หรือว่าจะเป็นเพราะเทพอุ้มสม หญิงสาวพยายามสลัดความคิดแปลกประหลาดนี้ออกไป ด้วยเกรงว่าจะเป็นบาปเป็นกรรมที่คิดอกุศลกับพระกับเจ้า กิริยาของสมภารหนุ่มกับสีกาสาวมิได้รอดพ้นสายตาของนายอำเภอไปได้ อาศัยที่เคยอาบน้ำร้อนมาก่อน ท่านจึงเข้าใจความรู้สึกของคนทั้งคู่ได้ดี นึกพึงใจในสมภารหนุ่ม และคงจะไม่รังเกียจหากฝ่ายนั้น จะสึกหาลาเพศมาสมัครเป็นเขย ท่านคิดอย่างคนใจบุญใจกุศลว่า หากบุตรสาวได้แต่งงานกับคนที่เคยบวชเรียนมาแล้วชีวิตก็คงจะราบรื่นอยู่เย็นเป็นสุขไปจนตลอดอายุขัย ลูกสาวผมเองครับชื่อสายทอง ท่านแนะนำเมื่อสมภารหนุ่มมองบุตรสาวแทบไม่วางตา เจริญพร แล้วคุณนายไม่มาด้วยหรือ ถามแก้เก้อไปอย่างนั้นเอง ภรรยาผมเสียชีวิตตั้งแต่ลูกสายทองยังเล็กๆและผมก็ไม่ได้แต่งงานอีกครับ ในอำเภออธิบาย สีหน้าสลดลงเมื่อเอ่ยถึงภรรยาผู้ล่วงลับ อย่างนั้นหรอกหรือ อาตมาขอแสดงความเสียใจด้วย ตัวอาตมาเองก็เป็นลูกกำพร้า โยมมารดาเสียชีวิตตั้งแต่ อาตมาอายุได้สิบขวบ ท่านเปิดเผยเรื่องราวของตัวเองบ้าง อย่างน้อยก็เพื่อปลอบใจหญิงสาวว่า มิใช่แต่หล่อนดอก ที่กำพร้ามารดา หากก็ยังมีท่านอีกผู้หนึ่งที่ตกอยู่ในสภาพเดียวกัน คุยกันได้ไม่กี่ประโยคก็ได้เวลาฉันภัตตาหารซึ่งแม้จะมีอาหารคาวหวานมากมาย เพราะเป็นวันเข้าพรรษา หากสมภารหนุ่มกลับฉันไม่ใคร่ลง ดูมันขัดเขินขวยอายอย่างไรพิกล ท่านรอจนพระรูปอื่นฉันเสร็จแล้ว จึงยถาสัพพีพร้อมกัน รับพรจากพระแล้ว ในอำเภอและลูกสาวก็กราบลาท่านสมภารเพื่อกลับบ้าน เมื่อสองพ่อลูกลุกออกไป สมภารหนุ่มรู้สึกว่าหัวใจของท่านไม่ได้อยู่ติดกับตัวอีกต่อไป หากมันได้หลุดลอยตามสตรีที่ชื่อสายทองไปเสียแล้ว ตกกลางคืนภิกษุตงไม่ได้เป็นอันทำอะไรด้วยจิตใจมัวแต่พวักพวนถึงแต่สาวงามนามสายทองผู้นั้น เพื่อขจัดอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นในจิต ท่านจึงเริ่มเดินจงกรม แล้วก็นั่งสมาธิ แต่ไม่ว่าจะใช้ความพยายามในการเดินหรือนั่งอย่างไรอย่างไร ก็มิอาจทำให้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิได้เลย ทั้งนี้ก็เพราะกามฉันทะนิวรณ์ได้คุกคามท่านอย่างหนัก จนท่านมิอาจประคองจิตให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมได้ ใบหน้างามผุดผ่องของสีกาผู้นั้น ลอยมาวนเวียนอยู่ในห้วงสำนึก ทั้งท่านก็พึงพอใจที่จะเพ่งพิศจนมิอาจข่มหรือว่าระงับได้ ในที่สุดท่านก็ตัดสินใจที่จะลาสิกขา โยมบิดาคงดีใจไม่น้อยหากได้รับรู้การตัดสินใจของท่านในครั้งนี้ นับเป็นเรื่องธรรมดาของบุคคลที่ยังติดข้องอยู่ในโลกียวิสัย ที่มิอาจละกามคุณห้าคือรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสได้ แม้พระอริยบุคคลระดับต้น เช่นพระโสดาบัน และพระสกทาคามี ก็แล้วประสาอะไรกับพระหนุ่มอย่างท่าน ถึงแม้ว่าจะปฏิบัติได้ก้าวหน้าหากก็ยังไม่ถึงขั้นเป็นพระอริยบุคคล ด้วยมิใช่เรื่องที่จะทำได้โดยง่าย อย่างไรก็ตาม ท่านได้ตั้งปณิธานไว้แน่วแน่ว่า แม้จะหันไปถือเพศฆราวาส แต่ก็จะคงปฏิบัติธรรมต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง และหากบุญบารมีที่สะสมไว้มีมากพอ ก็คงจะมีโอกาสได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลระดับต้นในปัจจุบันชาตินี้ ท่านตั้งตนอยู่ในศีลในธรรม จะทำชีวิตให้สมบูรณ์แบบที่สุดสมกับคำกล่าวที่ว่า ทางโลกก็ไม่ให้ช้ำทางธรรมก็ไม่ให้เสื่อม ตัดสินใจดังนี้แล้วจึงหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาเขียนหนังสือ พรุ่งนี้เช้าจะให้ลูกศิษย์ถือไปให้สาวสายทอง เช้าวันรุ่งขึ้นนางสาวสายทองก็ได้รับสารรักจากสมภารหนุ่ม เด็กที่ถือมาให้บอกหล่อนว่า ท่านสมภารให้รอรับหนังสือตอบกลับไปด้วย เพราะท่านอยากรู้คำตอบในวันนี้ หญิงสาวเปิดออกอ่านด้วยความฉงน เดาเรื่องไม่ออกว่าท่านสมภารมีธุระปะปังอะไรกับตน เจริญพรสีกา คงมิเป็นการสมควรเท่าใดนักที่อาตมาภาพซึ่งเป็นบรรพชิตจะเขียนหนังสือฉบับนี้ถึงสีกา อาตมาภาพได้ใคร่ครวญไตร่ตรองอย่างรอบคอบแล้ว จึงได้ตัดสินใจเขียนมาตามความเรียกร้องของหัวใจ ออกพรรษานี้อาตมาภาพจะลาสิกขา และจะจัดผู้ใหญ่มาสู่ขอสีกาต่อท่านในอำเภอ สีกามีความคิดเห็นเป็นประการใด โปรดแจ้งให้อาตมาภาพได้รับรู้ด้วย และหากสีกาไม่มีไมตรีตอบ อาตมาภาพก็จะขอบวชอยู่อย่างนี้ไปจนตลอดชีวิต ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออวยพรให้สีกาและท่านในอำเภอจงมีความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญ ขอเจริญพร จากภิกษุตง ปิยะสีโล ลายมือของท่านสมภารสวยงามและเป็นระเบียบทั้งข้อความที่เขียนมาก็ทำให้เลือดในกาย ของหล่อนฉีดแรงด้วยความปีติ หญิงสาวจึงมิรังเกียจที่จะอ่านซ้ำไปซ้ำมาอยู่ถึงสามเที่ยว กระทั่งศิษย์วัดผู้นำข่าวดีมาให้ต้องเตือนขึ้นว่า ท่านสมภารสั่งผมให้รอเอาหนังสือตอบไปด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นหนูรอเดี๋ยวนะจ๊ะ น้าจะต้องเข้าไปเขียนก่อน พูดจบก็หายเข้าไปข้างในประเดี๋ยวหนึ่งก็ออกมาพร้อมขนมแป้งสิบ หนึ่งจานกับน้ำฝนใสสะอาดหนึ่งขัน หนูทานขนมไปพรางก่อนนะ และหล่อนก็กลับเข้าไปข้างในอีกครั้ง ปล่อยให้เด็กชายได้มีโอกาสจัดการกับขนมรสโอชานั้นอย่างเพลิดเพลิน